เพื่อที่จะเข้าไปในออสโลตัวเมืองหลวงนอร์เวย์เพื่อไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ระบบเราเหมือนกันค่ะทุกคน
6:15 นาที
เราแตกต่างกันตรงการเลี้ยงดูว่าเป็นผู้อพยพเขาจะไม่มีใบ ไม่มีวีซ่าสำหรับทำงานนะคะ ไม่ว่าจะใช้แบงก์ออนไลน์ก็คือ internet banking เหมือนที่
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันก็มารอรถเมล์ เพื่อที่จะเข้าไปในออสโลตัวเมืองหลวงนอร์เวย์เพื่อไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:15 นาทีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวไทยค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงประเทศไทยนะคะ
วันเดินมาถึงแล้วนะคะ ในโซนที่บอกว่า มีกุหลาบเยอะมาก แต่เรามาช้านิดนึงค่ะ ยั่วๆให้ชมก่อนค่ะ เรียกว่า กุหลาบเป็นสวนทุกคน เป็นกุหลาบสีโอรสนะคะ ซึ่ง มอบดอกไม้ช่อนี้ให้คุณค่ะทุกคน สวยงามมากเลย สีแบบหวานเจี๊ยบหวานจ้อยเลยค่ะ อันนี้เรียกว่า <laughs> เรามาช้านะคะทุกคนจ๋า บางดอกร่วงโรยไปตามกาลเวลาแล้วจ้า
มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน
กุหลาบสายพันธุ์แบบ ดอกใหญ่ สีชมพูเข้ม ถึงแม้ว่าบางดอกจะร่วงโรยไปแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ยังมีความงดงาม ให้ได้ชมอยู่จ้า
ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้
มาเจอสีสวยแปลกตาค่ะทุกคน ออกสีแบบสีพีชใช่ไหมคะ แบบนี้ สีแบบวินเทจมาก แล้วก็ต้นเล็กๆ กุหลาบที่นี่จะเป็นไม้หมุนเวียนนะคะ นั่นก็คือปีหน้าเขาก็จะเกิดใหม่ค่ะทุกคน ปีนี้คือสวยมาก
ความมืด
สีพีชค่ะ ชมพูอมน้ำตาลอมขาว สวยใจละลายเลยจ้า
ดังอาทิตย์ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลา
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน หลังจากที่ไปชมดอกกุหลาบสวยๆ ในเมืองออสโลก็ยังคงมีความสวยงามของดอกไม้อยู่นะคะ ตอนนี้คือใกล้จะสิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วค่ะ ประเทศไทยก็กำลังจะลุ้นกับรัฐบาลใหม่ หลายๆ คนที่มาดูคลิปสาวไทยในต่างแดน หรือมาดูคลิปวันไม่ว่าจะในช่อง YouTube หรือในเพจ Facebook นะคะ หลายๆ คนบอกว่าดีจัง มีชีวิตที่ดีจัง อยู่เมืองนอก อยากมาอยู่เมืองนอกบ้าง วันขอเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าระบบการบริหารประเทศและระบบนโยบายต่างๆ ของยุโรปและประเทศไทยไม่ต่างกันเลยค่ะทุกคน ยุโรปเป็นประเทศที่วันขอเรียก อันนี้วันขอเรียกเองนะคะว่าเป็นระบบพึ่งพาตัวเอง ถามว่าเมืองไทยเรามีระบบแบบนี้ไหม ระบบเราเหมือนกันค่ะทุกคน เราแตกต่างกันตรงการเลี้ยงดูวัฒนธรรมที่เราเติบโตขึ้นมา เราต่างกันตรงนี้ แต่ระเบียบปฏิบัติและกฎหมายข้อบังคับอะไรต่างๆ ของยุโรปและประเทศไทยคล้ายกันมากๆค่ะ ที่เราต่างกันก็คือการเอาไปปฏิบัติค่ะทุกคน สิ่งที่วันจะเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้นะคะ วันเห็นกระแสนั่นแหละจากการเมืองใหม่ การเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้วันไม่แน่ใจว่าเราได้นายกคนใหม่ไปหรือยังในวันที่วันกำลังทำคลิปนี้อยู่ แต่วันจะบอกว่าวันเห็นนโยบายของรัฐบาลพรรคก้าวไกลที่เขากำลังจะสร้างระบบสังคม คำว่าระบบสังคมก็คือระบบครอบครัวค่ะทุกคน ในรูปแบบใหม่ที่ให้ทุกคนพึ่งพาตัวเองได้แบบไม่หวังพึ่งพาลูกหลาน วันก็เห็นมนุษย์ยุคคุณลุงคุณป้าหลายๆคนนะคะ ก็ขึ้นมาต่อว่าแล้วบอกว่าจะมาเปลี่ยนแปลงระบบได้ยังไง ลูกไม่รักพ่อแม่ได้ยังไง สังคมของยุโรปนะคะ เด็กๆเขาจะถูกปลูกฝังค่ะว่าเขาจะต้องโต ต้องหางานทำ ต้องมีเงินใช้เอง ตั้งแต่เขาอายุ 18 ปีค่ะ วันเป็นคนที่ไม่มีลูกนะคะ แล้วก็วันไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาของสวีเดนด้วย แต่วันก็พอจะรู้มาบ้างนะคะ เด็กที่เติบโตมานะคะ รัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งประเทศ สวีเดนที่วันอยู่และประเทศนอร์เวย์ที่วันทำงาน จะมีลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ก็คือ คนทุกคนที่มีลูกรัฐบาลจะรับผิดชอบลูกของคุณ ก็คือเหมือนกับพอเด็กเกิดมาปั๊บก็จะได้เงินเดือนเลย ได้ค่าเลี้ยงดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ถึงกับสุขสบาย แต่ก็ไม่ลำบากค่ะ เรียกว่าเหมือนกับได้ สวัสดิการสำหรับดูแลลูกอะค่ะ ได้ค่านมค่าแพมเพิร์สค่าเสื้อผ้าค่าอาหารอะไรแบบเนี้ย แบบที่พ่อแม่ไม่ต้องกังวลใจ แต่ถ้าพ่อแม่อยากจะมีชีวิตที่หรูหราหมาเห่า อันนั้นแหละต้องออกเองต้องซื้อเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเราอยู่แบบเรียบง่าย เงินเดือนของรัฐบาลน่ะจะช่วยเลี้ยงลูกเราได้ค่ะทุกคนแบบที่เราไม่เหนื่อย แบบที่เราไม่ลำบาก เพราะฉะนั้นหลายๆคนน่ะจะใช้กฎหมายข้อนี้นะคะ ในการมีลูกเยอะๆ โดยเฉพาะคนที่เขาเข้ามาอยู่แบบเป็นผู้อพยพ เขาจะไม่มีใบ ไม่มีวีซ่าสำหรับทำงานนะคะ ไม่ว่าจะอพยพเรื่องการเมืองและสงครามใดๆต่างๆ เขาก็จะมาผลิตลูกกันอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าลูกอะเมื่อเกิดในประเทศนั้นๆ ก็จะได้สัญชาติ แล้วก็จะได้สิทธิ์เหมือนคนประเทศนั้นๆ และที่สำคัญไม่ว่าเด็กคนไหนก็ตามที่เกิดในนอร์เวย์และสวีเดน คุณจะได้รับการเลี้ยงดูจากรัฐบาล ได้ค่าเลี้ยงดูจากรัฐบาล เพราะฉะนั้นถ้าเขามีลูกหลายคน สบายทุกคน วันก็จะเห็นกลุ่มคนอพยพนะคะ ที่เขาจะมีแบบเด็กจูงมือ 4-5 คนนะทุกคน ก็เหมือนกับว่าเขาไม่มีงานทำเขาก็ต้องมีลูกเพื่อที่จะเอาค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมาดูแลครอบครัวประมาณนั้นนะคะ แต่สำหรับคนที่เข้ามาปกติหรือคนในบ้านของเขาเอง ก็เท่ากับว่ารัฐบาลช่วยดูแลลูก เด็กก็จะมีเงินเดือนนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 18 ปีนะคะเขาหลังจากนั้นนะคะ เขาจะถูกปลูกฝังจากที่โรงเรียนและวัฒนธรรมของยุโรปนะคะว่าพอเขาโตหลังจาก 18 ปีเขาจะทำงานเองได้นะ วันไม่แน่ใจและวันไม่รู้วิธีการสอนของครูและระบบการศึกษาของยุโรปจริงๆนะคะ แต่ว่าเด็กพออายุ 18 ปี เขาจะหางานทำด้วยตัวเองค่ะทุกคน 80% ที่พ่อแม่ไม่สปอยมากจนเกินไปนะคะ เขาจะหางานทำ เขาจะออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ เด็กฝรั่งนะคะ เขาจะมีความภาคภูมิใจในตัวของเขาเองมากๆเลย ถ้าอายุ 18 แล้ว ฉันมีห้องเป็นของตัวเอง ฉันมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเอง ลูกคนรวยพ่อแม่ spoil มีไหมเหมือนประเทศไทย มีค่ะ ถ้าสมมุติว่าพ่อแม่เขารวยมากนะคะ แต่เขาจะไม่ วันไม่ค่อยเห็นที่พ่อแม่จะซื้อบ้านซื้ออพาร์ตเมนต์ให้ลูก แต่ส่วนใหญ่ก็คือฉันช่วยเงินดาวน์ฉันช่วยออกครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ คือเขาจะสร้างวินัยให้ลูกฝรั่งเนี่ย ช่วยเหลือตัวเอง แม้แต่ลูกที่ติดพ่อติดแม่มาจากเมืองไทยนะคะ ที่เด็กตัวเล็กๆนะคะ พอโตขึ้นสัก 18 ปี วันเห็นพี่ๆเมียฝรั่งรุ่นพี่ที่เอาลูกมาด้วย พอลูกอายุ 18 ปี แล้วแม่ต้องมานั่งร้องไห้ค่ะ เมื่อลูกบอกว่าแม่ ผมจะออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะ หาห้องเดี๋ยวแชร์กับเพื่อนออกคนละครึ่ง แล้วก็ลากกระเป๋าออกไปเลยทุกคน คือเขาอะเป็นลูกเรา แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกครึ่งด้วยนะคะ เป็นลูกเราที่เราเอามาจากเมืองไทย แต่พอเขามาเรียนในระบบการศึกษา เขาถูกปลูกฝังเลี้ยงดูอีกแบบหนึ่ง พอเขาโตขึ้นไปอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ บางคนที่น่ารักเขาก็จะกลับไปหาพ่อแม่ทุกอาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะเป็นวันของครอบครัวทั้งสวีเดนและนอร์เวย์ก็คือจะไปทำกิจกรรมไปกลับไปหาพ่อแม่กลับไปหาปู่ย่าตายายอะไรแบบเนี้ยแต่ก็เป็นส่วนน้อย ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมีชีวิตเป็นของเขาละเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำงานหาเงินใช้เองได้อะเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเอง เขาไม่ต้องมาแบบขอเงินพ่อแม่และที่สำคัญ เขาไม่มีวัฒนธรรมการส่งเงินให้พ่อแม่ในแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นนโยบายของประเทศไทยในอนาคตเขาก็อยากเปลี่ยนสังคมของเมืองไทยให้เป็นแบบนี้ ถามว่ามันมีดีมีเสียมีร้ายไหม ถ้าเราอยู่ในวัฒนธรรมเก่าๆอะค่ะทุกคนเราจะรู้สึกรับไม่ได้ สมมุติว่าเราแก่เราเป็นมนุษย์แก่คนหนึ่งเราจะรับไม่ค่อยได้ค่ะว่าโอ๊ยวันหนึ่งลูกไม่มาหาเรา เราแย่แน่ๆเลยประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่อะเราจะรู้สึกว่าเออมันดีนะ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องทำงานแล้วก็วางแผนเพื่อตัวเอง เพราะพอฉันแก่ไปฉันจะหวังพึ่งเงินจากลูกจากหลานไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะพร้อม เพราะว่าสังคมการเรียนรู้การรับรู้ของระบบระบอบการใช้ชีวิตของทั่วทั่วทุกโลกอะ่ะมันถ่ายทอดถึงกันได้หมดแล้ว เด็กรุ่นใหม่ ๆ นะคะเขาก็จะรับอะไรได้เร็ว แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้เร็ว ส่วนเราเป็นมนุษย์ยุคเก่าๆหน่อย เราก็จะรู้สึกสะเทือนใจรับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงสังคมและวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถามว่าประเทศไทยน่ะก่อนที่จะมีนโยบายใหม่แบบนี้มันเคยมีไหมรูปแบบการใช้ชีวิตแบบนี้ มันมีมาตั้งนานแล้วค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าแนวทางการปฏิบัติของเรายังไม่ได้เท่ากับเมืองนอกเท่านั้นเอง วันยกตัวอย่างนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองง่าย ๆ เลย ประเทศสวีเดนและนอร์เวย์วันขอพูดถึงสองประเทศนี้ เพราะว่าวันอยู่และทำงานที่นี่นะคะ ก็คือ คนทุกคนที่ทำงานมีเงินได้ คุณจะต้องลงทะเบียนจ่ายภาษีให้ถูกต้อง เรียกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหาได้จะต้องถูกหักภาษีอย่างถูกต้อง100% สำหรับคนที่มาแอบทำงานแบบไม่เสียภาษีมีไหม มีค่ะ แต่กฎหมายและกฎข้อบังคับข้อ บทลงโทษของเขาอะทำให้เราเข็ดนั่นก็คือการเสียค่าปรับ ภาษี ซึ่งแพงมากๆ ถ้าสมมุติว่าใครมาแอบทำอาหารกล่องขายใน Facebook นะคะ ใน YouTube แล้วก็ไม่แจ้งสรรพากรนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามียอดเงินเข้าผิดปกติ ในบัญชีเราจะถูกตรวจสอบได้ทันทีค่ะ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ในเดือนกรกฎาคมที่วันทำคลิปปีพ.ศ. 2566 ประเทศไทยไม่รับเงินแบงก์ของสวีเดนและนอร์เวย์ไปแลกที่ประเทศไทยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้คนไทยที่มาแอบทำมาหากินแบบลับๆล่อๆในสวีเดนและนอร์เวย์ ไม่มีที่ใช้เงินค่ะทุกคน เพราะสวีเดนและนอร์เวย์เขาใช้จ่ายกันโดยใช้แบงก์ออนไลน์ก็คือ internet banking เหมือนที่คนไทยกำลังใช้อยู่นะคะ แล้วก็ใช้บัตรเครดิตซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีการใช้เงิน แทบจะเรียกว่าเงินแทบจะสูญหายไปจากสวีเดนและนอร์เวย์แล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีส่วนน้อยน้อยมากๆเลยที่ใช้เงินสดในการซื้อของ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราใช้เงินสดในการซื้อของจำนวนมากๆแบบผิดปกติ คุณจะถูกตรวจสอบทันที และที่สำคัญการตรวจสอบก็จะทำให้รู้ว่าเราแอบทำอะไร ลับๆล่อๆแบบไม่เสียภาษีแล้วเราได้เงินนั่นแหละค่ะ เราจะถูกปรับเยอะมากมากๆแบบหมดเนื้อหมดตัวหมดตัวชิบหายวายวอดจนไม่ค่อยมีใครกล้า ที่จะทำอะไรผิดกฎหมายในเรื่องของการหารายได้สร้างรายได้ และภาษีทุกบาททุกสตางค์ จะถูกเก็บเอาไว้ดูแลเราในยามที่เราแก่ในยามที่เราชรา แบบที่เขาจะมีหมอมีพยาบาลมีที่อยู่ให้เราอยู่หรือเรียกว่าบ้านพักคนชรา ดูแลเราจนกระทั่งตาย พอตายแล้วทำงานศพฝังศพหรือจัดการงานศพแบบที่เราต้องการ และที่เหลือเงินที่เหลือเล็กๆน้อยๆของเรา จะถูกแบ่งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้โดยตรงก็คือลูกและสามีจะได้เท่ากัน ถ้าเราไม่มีลูก ถ้าเราไม่มีสามีในวันที่เราตาย เงินก็จะตกไปถึงลูกหลานในลำดับต่อๆไป นี่ก็คือสังคมวัฒนธรรม ซึ่งถามว่า มันแตกต่างจากที่ไทยไหม ไม่ได้แตกต่างค่ะทุกคนที่ไทยก็มีระบบแบบนี้ คือถ้าเรามีเงินได้ เราต้องเดินไปที่กรมสรรพากรค่ะ แล้วขอลงทะเบียนจ่ายภาษีให้ถูกต้อง แต่ที่ประเทศนอร์เวย์และสวีเดนมันต่างจากนั้นก็คือคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ถ้าคุณจะรับลูกจ้าง ไม่ว่าจะทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตาม คุณต้องแจ้งไปที่กรมสรรพากรค่ะ แล้วก็ต้องหักภาษีณที่จ่ายส่งกรมสรรพากรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คุณจะมาลักๆลอบๆจ้างงานแบบไม่เสียภาษีไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้100%แค่นั้นเองค่ะ ถ้าสมมุติว่าเจ้าของกิจการในประเทศไทยมีการแจ้ง การจ้างงานและการหักรายได้หักภาษีหน้าที่จ่าย สำหรับแรงงานทุกคนนะคะ นั่นก็หมายความว่าเวลาเราทำงานเราได้เงินเงินเราก็จะถูกหักภาษี ระบบแบบนี้ประเทศไทยมีตั้งนานแล้ว อยู่ที่ว่าการปฏิบัตินะเราปฏิบัติหรือเปล่า ถ้าเราปฏิบัติไม่ว่าเราจะล้างจานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ว่าเราจะขายของตามตลาดนัด ไม่ว่าเราจะขับวินมอเตอร์ไซค์ถ้าเราติดต่อจ่ายภาษีอย่างถูกต้อง พอเราเกษียณไปอะค่ะ ไม่ว่าไทยหรือยุโรปเหมือนกันหมด เราจะมีเงินที่เราจ่ายภาษีตรงนี้กลับมาดูแลเราค่ะ และในประเทศไทยเรายังมี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรประกันสังคม เนี่ยแหละค่ะที่วันทำอยู่ในสวีเดนและนอร์เวย์เราก็ต้องเข้าสู่ประกันสังคม จ่ายเงินส่วนหนึ่งให้กับประกันสังคมเพื่อเป็นหลักประกันว่า หากเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับการทำงานทำให้เราตกงานทำให้เราว่างงาน เราก็จะได้เงินชดเชยจากประกันสังคม และถ้าเราแก่ตัวไปเราไม่มีเงินนะคะ หลังจากที่เราทำงานเราก็ไปขอเงินอุดหนุนจากประกันสังคมได้ค่ะ หลักและแนวทางปฏิบัติของไทยและยุโรปไม่ต่างกัน มันต่างกันตรงที่การเอามาปฏิบัติเท่านั้นเอง ถ้าเราลองทำชีวิตให้เหมือนยุโรปนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ แค่เปลี่ยน เราไม่ต้องเปลี่ยนกฎหมาย เราไม่ต้องเปลี่ยนแนวทางการปฏิบัติ เพราะว่าเรามีเหมือนกันหมดแล้ว มันอยู่ที่ว่าคนเอามาปฏิบัติ เอามาทำจริง แล้วทุกคนต้องให้ความร่วมมือในการทำ รับรองค่ะ เราจะอยู่ได้โดยเราไม่ต้องหวังพึ่งพิง พึ่งพาลูกหลานในอนาคต แล้วเราก็จะทำงานเพื่อตัวเอง แล้วตอนนั้นน่ะ เราจะไม่กล้าตกงาน เราจะไม่กล้าขี้เกียจ เพราะเฮ้ยพอเราแก่ตัวไป มันเหมือนเราต้อง รับผิดชอบชีวิตตัวเราเองนะคะ ลองคิดในวันนี้ยังไม่สายเกินไปนะคะ พี่ๆน้องๆชาวไทย ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาดามบ้านนาสวีเดนด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับวันนี้วันก็ต้องขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
และวิถีชีวิตสัญจ
บ๊ายบายค่ะ
ร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา